สวัสดีค่ะวันนี้เราต้มแซ่บหัวปลาสวายนะคะ ต้มแซ่บหัวปลาสวาย สูตรน้ำพริกเผาค่ะสูตรน้ำพริกเผากับน้ำปลาร้านะคะนี่นะคะ ก็มีข่าตะไคร้ หัวหอมนะคะเกลือใบมะกรูดนะคะ นะคะใส่ลงไปในนี้นะแล้วเรียบ แล้วก็รากผักชีนะคะ นี่ปลาสวายนะคะ เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำเติมเลยค่ะ นี่เราใส่น้ำ เราใส่น้ำพริกเผาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะใส่เนื้อปลา เพื่อเนื้อปลานะคะเป็นหัวปลาหมดเลยนะ หัวปลาค่ะ นี่นะคะหัวปลา สูตรน้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผาเราใส่ไปแล้วนะคะ เราทำน้ำเอาไว้แล้ว หัวปลามีเนื้อนะคะ นี่นะคะหัวปลา แล้วเราก็จะโรยด้วยพริกป่น เพื่อรสแซ่บๆนะคะ รสแซ่บๆไปเลยจ้ะ นี่นะคะให้เนื้อเข้ากันนะคะ เมนูแนะนำต้มหัวปลาสวายสูตรน้ำพริกเผาปลาร้า นะคะ สูตรน้ำพริกเผาน้ำปลาร้า แล้วเราจะใส่พริกใหญ่เนี่ยนะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่นี่ลงไป เด็ดเด็ดใช้เด็ดนะคะ ไม่ต้องไปคั่วนะคะ อันนี้แซ่บแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะแล้วเราก็จะใส่ ผักชีฝรั่งนะคะเราจะหั่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะทั้งหมดนี้เลยจ้ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่อง ค่ะ เตรียมเลย ปิดฝาสักพักหนึ่งนะคะให้เดือด เดือดแล้วเราใส่นี่นะคะผัก ลงไปเลยค่ะ เอาเอาให้หมดเลยอยู่ที่บ้านนะคะ ล้างสต๊อก ปีใหม่แล้วก็ปีเก่าก็เอาผักอะไรมาล้างเก็บล้างเก็บทำให้หมดเลย ค่ะ นี่ค่ะ พอเขาลงไปแล้วนะคะเขาก็จะสุก นี่นะ เห็นไหมคะ เน้นผักหน่อยนะคะผักชีเขาจะสุกเร็วมาก ให้น้ำเดือดเดือดเลยค่ะ เดือดอีก หนหนึ่งเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ มันจะมีเค็ม น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงก็ได้ ค่ะเราจะใส่น้ำปลาร้าไปอีกนิดนึง แค่นี้นะคะที่เราใส่ไปแล้ว สูตรน้ำพริกเผาน้ำปลาร้านะคะจะแซ่บมาก เดือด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 เลยจ้า น้ำเดือดหมดแล้วนะคะ น้ำนี้เดือดจนแห้งแล้วค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ หัวปลาเขาจะมีเนื้อเยอะนะคะ หัวปลาใหญ่มาก เดือดเลยจ้ารอเดือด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  แล้วเราตักขึ้นได้เลยนะคะตอนนี้เพราะว่าเขาสุกหมดแล้วนะคะ เราตักนี่เลยนะคะ ใส่น้ำพริกเผานะคะ สูตรน้ำพริกเผา แล้วเราก็ใส่พริกนะคะพริกแห้งเม็ดใหญ่ หัวหอมแล้วหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอปิดแก๊สเลยจ้า นะคะ นี่ค่ะน้ำเขาจะ ให้กลมกล่อมเลยนะคะ นี่ หัวปลานะคะมันก็จะติดเนื้อเยอะนะคะ หัวปลาติดเนื้อเยอะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหม้อนี้เลยจ้ะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะถ้าใครอยากจะกินเผ็ดนะคะก็เติมพริกไปได้นะคะ พริกป่นได้นะคะแต่ว่าคิดว่าแซ่บแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ คิดว่าแซ่บแล้วนะคะเห็นไหมคะหัว หัวปลาสวายนะคะ เนื้อเขาจะเยอะเขาจะติดติดเนื้อตรงหัวนี่เยอะนะคะก็เป็นนี่สูตรนะคะเมนูแนะนำของเรานะคะต้มยำหัวปลาสวายสูตรน้ำพริกเผาน้ำปลาร้านะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสาธุค่ะ